เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสาวไทยเรากลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับล่าสุดเนี่ยหอบผู้เล่นทั้ง16คนบินถึงประเทศไทยเรียบร้อยกลับมาฝึกซ้อมต่อในสัปดาห์ที่3ของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกซึ่งเรียกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะดาวรุ่งทั้งน้องแคปหมูและก็น้องเปียโนอาจจะเข้ามาเสริมทีมในสัปดาห์นี้เนื่องจากผู้เล่นของเราหลายคนมีอาการบาดเจ็บที่สำคัญไปกว่านั้นครับก่อนที่จะเดินทางถึงประเทศไทยหลังจากจบเกมเจอกับบัลแกเรียสาวไทยเราเรียกว่าเซ็นยับฮ่องกงแตกแฟนคลับชาวจีนชาวฮ่องกงเนี่ยพูดถึงกันอย่างมากโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ในวันนี้ก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากจบเกมพบกับบัลแกเรียที่เราแพ้ไป 2-3 นั้นปรากฏว่ามีการถูกสุ่มตรวจจากทางทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกกับโด๊ปของสาวไทยเราครับซึ่งผู้เล่นที่โดนสุ่มตรวจก็เป็นวิมลรัตน์ธนพันธ์ในเกมเจอกับบัลแกเรียนั้นวิมลรัตน์ทำแต้มได้เพียงแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับแต่น่าจะเป็นเกมกับเช็คนะที่มีความโดดเด่นแบบผิดหูผิดตานะครับทางผู้จัดก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยโดบมาหรือเปล่าแต่พอตรวจเสร็จปั๊บเนี่ยไม่มีอะไรนะครับสาวไทยเราก็ผ่านฉลุยเหมือนรายการเนชั่นลีกปีนี้จะสุ่มตรวจโดบหลังจากการแข่งขันจบเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะสุ่มตรวจโดบหลังจากจบแมตช์นั้นเลยซึ่งที่น่าตรวจที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นแมตช์ที่เราเจอกับญี่ปุ่นนะครับที่เราโดดเด่นมากๆแต่ก็ไม่ได้มีการตรวจแต่อย่างใดนะมาตรวจในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติบัลแกเรียซึ่งก็เป็นวิมลรัตน์ที่ได้ตรวจสุดท้ายก็ไม่มีอะไรผ่านฉลุยนะครับเราไม่มีโดบอยู่แล้วมีแต่ความฟิตความปังก็มีการเลี้ยงอาหารค่ำนักกีฬาจากสถานทูตไทยหรือว่ากงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกงก่อนที่จะเดินทางถึงในวันนี้นะครับซึ่งก็มีผู้เล่นมากหน้าหลายตาทั้ง16คนเลยนะครับก็มีทั้งดาวรุ่งของเรา4คน5คนเนี่ยน้องเนยกนกพรครับน้องกัญญารัตน์ตำแหน่งลิเบโรและก็น้องกัญญารัตน์ขุนเมืองตำแหน่งมิดเดิลบล็อกซึ่งก็ยังมีน้องเฟิร์นวิศราและก็น้องณัฐริกาวสารและก็ยังมีน้องแคปหมูที่เป็นดาวรุ่งถึง6คนในชุดนี้แล้วถ้านับอายุกันจริงๆครับก็ยังมีน้องยูฟ่าดลพรที่เรียกว่าเป็นสายเลือดใหม่ของสาวไทยเราสัปดาห์ที่3เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับโดยโค้ชออสเองจะเรียกนักกีฬาเข้าแคมป์เนี่ยในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ก็ให้เวลานักกีฬาพักประมาณ1วันและก็เข้าแคมป์เก็บตัวต่อกันได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยดาวรุ่งทั้งน้องแคปหมูน้องเปโนที่บินไปเสริมทัพในแมตช์ที่เราเจอกับทีมชาติเช็กก็น่าจะมีลุ้นติดทีมชาติไทยเราเหมือนกันซึ่งเป้าหมายตอนนี้ผมคิดว่าสำหรับโค้ชออสนะขอแค่ไม่ตกชั้นครับไม่ต้องพูดถึงการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายคือมันยากแน่นอนกับการเข้ารอบเพราะคะแนนของเราถ้าเกิดสัปดาห์3จะให้ไปชนะ 3-4 เกมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเอาแค่1เกม2เกมพอเพราะว่าถ้าเกิด3เกมเนี่ยเราจะไป ชนะสหรัฐอเมริกาชนะเยอรมันหรือแม้แต่หลายต่อหลายทีมมันเป็นเรื่องยากคือในปีนี้ประคองตัวให้รอดก็พอนะครับเพราะหลายทีมเนี่ยเหมือนต้องแย่งกันเข้าเล่นอันดับ 8 ของเนชั่นลีกอยู่อย่างสหรัฐก็ยังแย่งเยอรมันหรือว่าโดมินิกันก็ยังมีโอกาสในสัปดาห์ที่3นะครับแต่อัปเดตล่าสุดครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนวอลเลย์บอลฮ่องกงครับหลังจากจบแมตช์ที่ไทยเราแพ้มาเกเรีย 2-3 นั้นเรียกว่าถึงแม้จะแพ้แต่กระแสไม่มีตกสำหรับสาวไทยเราทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเมชัชชุอรทัดดาวอัชราพรหรือแม้แต่พรพันธ์เนี่ยแฟนๆของฮ่องกงทั้งไทยและก็ต่างประเทศให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับตามเชียร์ตามขอลายเซ็นแบบเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะชัชชุอรครับที่เซ็นยับฮ่องกงเลยก็ไม่แปลกนะครับคือเรามาฮ่องกงตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็มีแฟนๆชาวฮ่องกงเข้ามาเซอร์ไพรส์กันเยอะมากเข้ามาต้อนรับแล้ววันกลับเนี่ยก็มีแฟนชาวไทยและก็ทั้งแฟนต่างประเทศมาส่งกันด้วยเรียกว่างานนี้ fever แบบอลังการจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นไม่มีคู่สไตเราคู่เดียวที่ไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube อย่างเป็นทางการของ Volleyball World คือไลฟ์แบบโอ้โหระบบของ VVTV เนี่ยไม่ได้เป็นไรเลยครับแต่อยากมาไลฟ์ให้กับแฟนชาวไทยเราได้ชมก็เหมาะสมแล้วครับยอดวิวถล่มทลาย 2.5 ล้านวิวสำหรับสาวไทยเราไม่ว่าจะเป็นคู่ที่เราเจอกับโปแลนด์หรือว่าคู่ที่เราเจอกับทีมชาติเช็กซึ่งก็ต้องรอดูกับสนามสหรัฐอเมริกาครับว่าเราจะมีแฟนคลับมากขนาดนั้นไหมอเมริกาส่วนใหญ่ก็ชมเกมของเราและก็บอกว่าดูแล้วใจฟูคือหลายคอมเมนต์ออกมาพูดแบบนี้กันเยอะมากนะครับอยู่ที่ว่าโค้ชออสจะมีการฝึกซ้อมและก็จะมีการ rotation ผู้เล่นไหมสำหรับสัปดาห์3เนี่ยความสำคัญมันเกิน 100% นะครับเพราะถ้าเกิดเรายังหาการชนะเกมแรกไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นงานยากนะแต่ในตารางคะแนนตอนนี้ถามว่าเราถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้นไหมเรายังไม่ถึงขั้นวิกฤตครับในสัปดาห์ที่2นะคือเราจบด้วยอันดับที่16ของตารางซึ่งมีทั้งหมด18ทีมนะครับอันดับต่ำกว่าเราก็มีเซอร์เบียกับเกาหลีแต่ว่าสาวไทยเรายังไม่วิกฤตขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแฟนชาวไทยเราอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเรามีโอกาสตกรอบหรือเปล่าก็มีโอกาสตกรอบแต่ว่ามันไม่ใช่ทีมแรกเราคือทีมอันดับ3ของตารางซึ่งก็ยังต้องลุ้นเกาหลีกับเซอร์เบียถ้าเกิดเขาไม่ชนะเลยสัปดาห์ที่3เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะถ้าเกิดสาวเราชนะ1เกมมันจะพุ่งการันตีแบบไม่ต้องตกรอบเลยก็ว่าได้จะไปลุ้นให้เกาหลีชนะ2เกมในสัปดาห์3มันเป็นเรื่องยากหรือว่าจะไปลุ้นให้เซอร์เบียชนะ2ชนะ3เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าฝั่งของเซอร์เบียโอกาสก็น้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะครับสาวไทยเราชนะ2เกมเนี่ยเซอร์เบียก็ต้องชนะ2เกมนะถ้าเกิดอยากจะแซงสาวไทยเราจริงๆซึ่งยากกว่าเราอยู่2เท่าด้วยกันโดยภาพรวมทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นของเราด้วยนะครับถ้าเกิดหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บหายทุกคนหายเป็นปลิดทิ้งหรือว่าลงเล่นได้อย่างน้อยๆก็2เซตเอา อย่างชัชจรเนี่ยเล่นกับญี่ปุ่นชัชจรลงมา2เซตก็มีมิติขึ้นนะสำหรับบอลเกมรุกของเราแล้วก็บอลเกม defense คือ defense บอลได้ดีแล้วก็ขึ้นตีแล้วเหมือนรู้ทางญี่ปุ่นรู้ใจญี่ปุ่นชัชจรก็เล่นได้นะครับไม่น่ามีอาการบาดเจ็บนี่คือสิ่งที่กังวลที่สุดเลยนะครับปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าหลายคนที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนั้นความฟิตยังไม่พอนะครับยังไม่พอจริงๆย้ำอีกครั้งครับสถานการณ์ของสาวไทยเราตอนนี้ยังไม่วิกฤตแต่ต้องเพิ่มความเข้มข้นในสัปดาห์ที่3มากกว่านี้แล้วก็ต้องยืนระยะมีความชัวร์มากกว่านี้ก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราด้วยซึ่งเดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศการกลับบ้านของสาวไทยเรานะครับสีหน้าท่าทางแต่ละคนก็ยังมีกำลังใจที่ดีกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่2
ไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนแล้วก็ คณะ ทั้ง ทุกท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับส่งอาหารด้วยพวกเราก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เสียดายทุกคน ดีนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับก็ยินดีเชิญกลับเมืองไทยแล้วก็ไปดูพวกเราด้วย เราจะเตรียมไปแข่งพรุ่งนี้ก็ ที่29นะครับก็ในโอกาสนี้ก่อนที่พวกเราจะลากลับบ้านเพื่อที่จะ
See ya. Bye bye. Thank you na. Bye bye. See you. No. Bye bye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 .
ไปแล้ว น้องบีมไปแล้ว เราไม่ทัน แม่แต่ลูกก็เอาแล้ว น้องบุ๋มบิ๋ม